ตอนนี้ โรคระบาดก็เยอะนะ รักษาตัวเองให้ดีก็แล้วกัน มีสติไหม อยู่บ้านได้ก็อยู่บ้าน แต่อยู่บ้านก็ต้องดูด้วยคนในบ้านเราเอาเชื้อมาให้เราก็ได้เหมือนกัน ก่อนหน้านี้เราใส่หน้ากากเข้าหากัน แต่ตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลยกระทั่งคนในบ้าน โรคระบาดห้ามไม่ได้ มีคน ไม่มีศีลมีธรรมอะไรพวกนี้ ไปรับโรคเข้ามามาแพร่ เราไม่ได้รู้ได้เห็นด้วยเราก็เดือดร้อนไปด้วย เราห้ามไม่ได้ เราก็รักษาตัวเอง เท่าที่ทำได้ให้ดีที่สุด จุดสำคัญคือการรักษาใจของเราเอง อย่าปล่อยให้ความเครียดความทุกข์ร้อนกังวลครอบงำ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ติดโควิดนะแต่เป็นโรคจิตซะก่อน ธรรมะช่วยเราตรงนี้ การที่เราฝึกมีสติ มีสมาธิมีปัญญานะ ก็ช่วยรักษา ร่างกายของเรา ไม่ให้ติดเชื้อ หรือติดก็น้อยลงนะโอกาสติดมันน้อยลง อย่างคนไม่มีศีลมีธรรมมันเที่ยวแหล่งอบายมุขอะไร มันก็เอาเชื้อออกมา ไปแพร่กัน ตัวเลขหลังๆเนี่ยไม่ใช่ติดจากอบายมุขแล้ว แต่ติดจากคนใกล้เคียง มากกว่า ติดจากแหล่งต้นตอแล้วมันกระจายออกมา นี่เรามีศีลมีธรรมเนี่ยพอมาถึงจุดนี้นะ รักษาตัวยาก คนใกล้ชิดเอามาให้ แต่ธรรมะยังช่วยเราได้อีกเรื่องหนึ่งคือการรักษาจิต ทำยังไงจิตจะไม่เดือดร้อนวุ่นวายวิตกกังวล ฝึกจิตฝึกใจตัวเองให้ดี มันก็ช่วยตัวเองได้ ใจมันจะรู้สึกนะว่า ร่างกายมันไม่ใช่ตัวเรา มันจะต้องเจ็บมันจะต้องตายอะไรเนี่ย กรรมเป็นตัวกำหนดให้ กรรมมีทั้งกรรมเก่ากรรมใหม่ กรรมเก่าส่งผลมาทำให้เราต้องเกิดมาอยู่ร่วมกับคน ไม่มีวินัยอะไรเงี้ย กรรมใหม่คือความประมาทของเราอะไรเงี้ย มันก็มีทั้งกรรมเก่ากรรมใหม่ส่งผลมา งั้นบางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้ถึงเวลา รับวิบาก ก็เผชิญหน้ากับมันด้วยจิตใจที่เข้มแข็งองอาจกล้าหาญ ถึงจะกลัวถึงจะกังวลก็ช่วยอะไรไม่ได้ เราไม่ประมาทแต่ไม่กังวล คนไม่ได้ภาวนาทำไม่ได้หรอก พวกไม่กังวลนะมันก็ประมาทไปเลย นี่เราไม่ประมาทด้วย ไม่วิตกกังวลด้วย อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ใครมันจะอยู่ค้ำฟ้า นี่ชีวิตเราช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นะ ใช้มันให้เกิดประโยชน์กับตัวเองกับส่วนรวมกับผู้อื่น เป็นชีวิตที่มีคุณค่า ไม่น่าเสียดายนะถ้าว่าจะต้องเจ็บต้องตายอะไรไปปุบปับ ไม่รู้สึกเสียใจตัวเอง บางคนไม่ได้ทำความดีพอจะตายแล้วเสียดาย ไม่มีโอกาสได้ทำความดี เพราะนั้นประมาท เราไม่ประมาทนะเราก็ฝึกของเราทุกวันทุกวันให้มันเข้มแข็งให้มันฉลาด มีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน มันก็ร่มเย็นเป็นสุข เรียนรู้ความจริงของปัจจุบันความจริงอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ ชัดเจนที่สุด